สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้จินสิพามากินขนมเส้นน้ำยาปลานิลนะจ๊ะเนาะใส่ตีนไก่นำผักก็มีบักถั่วเด้อจ้ะเด้อบักถั่วกับ ผักอีตูใบแมงลักนะจ๊ะเนาะก่อนไปกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบในเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าไปกินกันเลย จินเฮ็ดน้ำยาเองนะจ๊ะเนาะนี่ พี่น้องบ่เห็นอีกละนี่ น้ำยาเป็นหม้อๆเลย นี่จินสิเท ใส่ลูกชิ้นน้ำพี่น้องนี่ นี่เลย เทลงไปเลย โอ้ จินมักน้ำยาหลายๆเลยพี่น้อง นี่ มันจะได้อร่อยอร่อยเนาะ โอ้โหนี่เลย มีตีนไก่มีเลือดไก่น้ำพี่น้องนี่ พี่น้องเห็นบ่เนาะเนาะนี่ มากินกันเลย แล้วก็มีบักถั่ว นี่ ถั่วซอย มีถั่วมีกะหล่ำนะจ๊ะเนาะนี่ มา แซ่บๆกันเลยทีนี้ เลย ตีนไก่ก็มีตีนไก่เปื่อยๆเลยพี่น้อง อร่อยสุดๆกินข้นแป๊บนึงนะจ๊ะ มาพี่น้องเอ๋ย ซดน้ำก่อน จินเฮ็ดเองนะจ๊ะเนี่ย มันตีนไก่ มาด้วยจ้ากินขนมเส้นน้ำกัน แซ่บๆเลย ทำเองกินเองมันๆเลยกะทิพี่น้อง บักถั่วซอยใส่แล้วก็ กะหล่ำจินมากินแบบนี้นะจ๊ะเนาะ ผักอีตู ผักถูกๆพี่น้องมัน5 บาท ได้อย่างกำบักไง อันนี้เลือดไก่ ถั่วซอยใส่ บางคนเพิ่นก็มัก บ่ซอยนะจ๊ะ ใส่มือเลย ตีนไก่ค่ะ เปื่อยๆเลย ตีนไก่พี่น้อง ละลายในปากเลย นี่เติมเอง ทำเองเติมเองเลยพี่น้อง แซ่บๆนัวๆกันเลย เลือดไก่ ผักอีตู่ หยดย้อยหยาดเยิ้มนิดนึงพี่น้อง ตีนไก่เปื่อยๆ อื้อหือ กะทิข้นมากพี่น้อง คือแซ่บอะ กระดูกไก่มันเปื่อย โอ้โห ขนมเส้นซามใหญ่มากพี่น้อง ไปแล้วค่ะ สำหรับคลิปกินขนมจีนน้ำยาปลานิล มีตีนไก่ มีเลือดไก่เนาะจ้ะเนาะ จินก็อิ่มแล้วเนาะจ้ะ จั่งใดจินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจินพาแซบแหน่เด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบนะคะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย